สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องเอกนามที่คล้ายกันค่ะ เรามาทบทวนเอกนามจากคลิปที่แล้วกันนะคะ เอกนามภาษาอังกฤษเรียกว่าโมโนเมียล คือนิพจน์ที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกันของค่าคงตัวกับตัวแปร ตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไป และเลขชี้กำลังของตัวแปร แต่ละตัวเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวกค่ะ เจ็ด x y ยกกำลังสาม เจ็ด ก็คือค่าคงตัว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัมประสิทธิ์ของเอกนาม ส่วน x y ยกกำลังสามก็คือตัวแปรหรือการคูณกันของตัวแปร ส่วนนิพจน์สามนิพจน์นี้นะคะ ก็เป็นเอกนามค่ะ เพราะอยู่ในรูปการคูณกันของค่าคงตัวกับตัวแปรตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไป และเลขชี้กำลังของตัวแปร แต่ละตัวเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวกค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ เอกนามประกอบด้วยสองส่วนคือส่วนที่เป็นค่าคงตัว และส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปร หรือการคูณกันของตัวแปร เรียกส่วนที่เป็นค่าคงตัวว่าสัมประสิทธิ์ของเอกนาม ครูกำหนดเอกนามมาให้นักเรียนสามเอกนามด้วยกัน สำหรับเอกนามแรก สี่ เอ็กซ์ ก็จะมีสัมประสิทธิ์เป็น สี่ มาเอกนามที่สอง เศษหนึ่งส่วนห้า x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสอง ในข้อนี้ก็จะมีสัมประสิทธิ์เป็นเศษหนึ่งส่วนห้า และเอกนามสุดท้ายนะคะ ลบเศษสองส่วนสาม x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสอง มีสัมประสิทธิ์เป็นลบเศษสองส่วนสาม นักเรียนคะ ถ้านักเรียนนำผลบวกของเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวในเอกนามมาบวกกัน ผลบวกที่ได้เราเรียกว่าดีกรีของเอกนามค่ะ เอกนามแรกนะคะ ห้า เอ บี ยกกำลังสอง มีดีกรีเป็นสาม เนื่องจาก a ยกกำลังหนึ่ง b ยกกำลังสอง หนึ่งบวกสองได้สาม เอกนามตัวที่สองนะคะ ลบเก้า x y ยกกำลังสอง z ยกกำลังสอง มีดีกรีเป็นห้า เนื่องจาก x ยกกำลังหนึ่ง y ยกกำลังสอง z ยกกำลังสอง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้า เอกนามตัวที่สามนะคะ ลบสี่ส่วนเจ็ด s ยกกำลังสาม t ยกกำลังสาม มีดีกรีเป็นหก เนื่องจาก s ยกกำลังสาม t ยกกำลังสาม สามบวกสามได้หก พิจารณาเอกนามต่อไปนี้ สาม เอ็กซ์ วาย สี่ เอ็กซ์ วาย นักเรียนจะเห็นได้ว่าเอกนามสองเอกนามนี้ต่างกัน เฉพาะสัมประสิทธิ์เท่านั้น มีส่วนที่เป็นตัวแปรเหมือนกัน ก็คือ x y ดังนั้น สาม เอ็กซ์ วาย และ สี่ เอ็กซ์ วาย เป็นเอกนามที่คล้ายกัน เอกนามสองเอกนามจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อ หนึ่ง เอกนามทั้งสองมีตัวแปรชุดเดียวกัน สอง เลขชี้กำลังของตัวแปรตัวเดียวกันในแต่ละเอกนามเท่ากันค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาว่าเอกนามที่กำหนดให้แต่ละคู่คล้ายกันหรือไม่ สาม เอ็กซ์ กับ ลบ ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ เป็นเอกนามที่คล้ายกันนะคะ เพราะว่าเอกนามทั้งสองเนี่ยมีตัวแปรชุดเดียวกัน แล้วก็มีเลขชี้กำลังของแต่ละตัวแปรเท่ากันนะคะ x ยกกำลังหนึ่ง อันนี้ ก็ x ยกกำลังหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ลบ สอง เอ บี ยกกำลังสี่ c ยกกำลังสอง กับ สาม เอ บี ยกกำลังสี่ c ยกกำลังสอง เป็นเอกนามที่คล้ายกันนะคะ เพราะว่าเอกนามทั้งสองนะคะ มีตัวแปรชุดเดียวกันค่ะ ก็คือ เอ บี ซี เอ บี ซี นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเลขชี้กำลังของแต่ละตัวแปรค่ะ ว่าเท่ากันหรือไม่นะคะ a ยกกำลังหนึ่ง เอกนามตัวที่สองก็ a ยกกำลังหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ b ยกกำลังสี่ เอกนามตัวที่สองนะคะ ก็ b ยกกำลังสี่เหมือนกัน c ยกกำลังสอง เอกนามตัวที่สองก็ c ยกกำลังสองนะคะ แสดงว่าเอกนามสองเอกนามเนี้ยมี เลขชี้กำลัง เท่ากันนะคะของแต่ละตัวแปร สรุปแล้วนะคะ เอกนามสองเอกนามนี้เป็นเอกนามที่คล้ายกันค่ะ เรามาพิจารณาเอกนามคู่นี้กันต่อเลยนะคะ เจ็ด เอส กับ เจ็ด ที ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าตัวแปร ต่างชุดกันนะคะ เราจะสรุปได้ว่าเอกนามคู่นี้นะคะ ไม่เป็นเอกนามที่คล้ายกัน เพราะว่าเอกนามทั้งสองมีตัวแปรคนละชุดกันค่ะ ต่อไปค่ะ ลบเศษหนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังสอง y ลบ สี่ วาย x ยกกำลังสอง นึกถึงสมบัติการสลับที่การคูณนะคะ คุณครูจะเขียนใหม่นะคะว่าลบ สี่ x ยกกำลังสอง y นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ตัวแปรที่ เรียงลำดับ x y นะคะ x y เราก็จะมองออกว่าเออตัวแปรนะคะชุดเดียวกัน ส่วนเลขชี้กำลังนะคะ x มีเลขชี้กำลังเป็นสอง x มีเลขชี้กำลังเป็นสอง y มีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง y มีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง เห็นไหมคะ ว่าเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวของเอกนามเนี่ยเท่ากันนะคะ สรุปแล้วข้อนี้นะคะ เป็นเอกนามที่คล้ายกันค่ะ ต่อเลยนะคะ สิบหก x ยกกำลังสอง y ยี่สิบสี่ x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสี่ ให้นักเรียนสังเกตตัวแปรนะคะว่า ตัวแปรเนี่ยชุดเดียวกันไหม x y x y เหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูที่เลขชี้กำลังของแต่ละตัวแปรนะคะ x ยกกำลังสองเธอเป็น x ยกกำลังสองไหม เป็นนะคะ ต่อไป y ยกกำลังหนึ่ง y ยกกำลังสี่เห็นไหมคะ เลขชี้กำลังต่างกันเลยค่ะ ไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าไม่เป็นเอกนามที่คล้ายกันค่ะ เพราะว่าเอกนามสองเอกนามนี้มีเลขชี้กำลังของแต่ละตัวแปรไม่เท่ากันค่ะ เอกนามคู่สุดท้ายนะคะ สาม เอส ยกกำลังสอง t ยกกำลังสองกับ ลบ สี่ เอส ยกกำลังสาม t ยกกำลังสองเรามาดูตัวแปรกันก่อนนะคะ st st นะคะ ตัวแปรชุดเดียวกัน เรามาดูเลขชี้กำลังนะคะ s ยกกำลังสอง s ยกกำลังสามไม่เท่ากันแล้วนะคะ ต่อไป t ยกกำลังสอง t ยกกำลังสองนะคะ สรุปแล้วข้อนี้ไม่เป็นเอกนามที่คล้ายกันนะครับ เพราะว่าเลขชี้กำลังของแต่ละตัวแปร ตัวเดียวกันในแต่ละเอกนามไม่เท่ากันนะคะ หรือพูดง่ายๆเลยว่าเลขชี้กำลังของแต่ละตัวแปรไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะมาสรุปบทเรียนเรื่องเอกนามที่คล้ายกัน เอกนามสองเอกนามจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อ หนึ่ง เอกนามทั้งสองมีตัวแปรชุดเดียวกัน สอง เลขชี้กำลังของตัวแปรตัวเดียวกันในแต่ละเอกนามเท่ากัน เอกนามที่คล้ายกัน สาม เอ็กซ์ คล้ายกันกับลบ ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ เพราะว่ามีตัวแปรชุดเดียวกันนะคะ เลขชี้กำลังเท่ากัน x ยกกำลังหนึ่ง x ยกกำลังหนึ่ง เท่ากันนะคะ ลบเศษหนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังสอง y ลบ สี่ วาย x ยกกำลังสอง x ยกกำลังสอง x ยกกำลังสอง y ยกกำลังหนึ่ง y ยกกำลังหนึ่งนะคะ เพียงแค่สลับที่การคูณนะคะ ต่อไปนะคะ ลบ สอง เอ บี ยกกำลังสี่ c ยกกำลังสอง สาม บี ยกกำลังสี่ เอ ซี ยกกำลังสอง a ก็ยกกำลังหนึ่ง a ก็ยกกำลังหนึ่งนะคะ b ยกกำลังสี่ b ยกกำลังสี่ c ยกกำลังสอง c ยกกำลังสอง สรุปได้ว่าทั้งสามเอกนามนี้นะคะ เป็นเอกนามที่คล้ายกัน เพราะว่ามีตัวแปรชุดเดียวกันนะคะ แล้วก็เลขชี้กำลังของแต่ละตัวแปรนั้นเท่ากันนะคะ เรามาดูเอกนามที่ไม่คล้ายกันนะคะ เจ็ด เอส กับ เจ็ด ที นะคะ ตัวแปรต่างชุดกันนะคะ ต่อไปนะคะ สิบหก เอ็กซ์ กำลังสอง y กำลังสี่ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ กำลังสอง y นะคะ x ยกกำลังสอง x ยกกำลังสอง เห็นไหมคะ ต่อไป y ยกกำลังสี่ y ยกกำลังหนึ่ง ไม่เท่ากันแล้วค่ะ ก็เลยไม่คล้ายกัน ต่อไปนะคะ สาม s ยกกำลังสอง t ยกกำลังสอง ลบ สี่ s ยกกำลังสาม t ยกกำลังสอง เห็นไหมคะว่า s ยกกำลังสองกับ s ยกกำลังสามเนี่ยไม่เท่ากันละนะคะ ก็ไม่คล้ายกันนะคะ สรุปนะคะ ทั้งสามเอกนามนี้ไม่คล้ายกันค่ะ เพราะว่าตัวแปรต่างชุดกันนะคะ แล้วก็เลขชี้กำลังก็ไม่เท่ากันนะคะ ค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาฝากกับนักเรียนสามข้อนะคะ คุณครูก็ขอจบเรื่องเอกนามที่คล้ายกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ